วันนี้เราก็จะไปทำการเที่ยวที่จังหวัด
นี่
ก็ได้
เราก็มาเที่ยวด้านแรกนะครับ
ที่ได้มาร่วมบุญด้วยกัน
ก็
นะก็ได้ชื่น
จังหวัดพิจิตรนะครับ
ชื่นช่วยกันในช่วงนี้
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kong Story นะครับวันนี้เราก็จะไปทำการเที่ยวที่จังหวัด พิจิตรนะครับผมรอชมเลยนะครับว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างนะ นะครับวันนี้ก็อยู่ในรายการเที่ยวไหมครับผม EP หนึ่ง นะครับผมโอเคไปดูกันเลยแล้วกันนะครับ
โอเคครับตอนนี้ก็กำลังใกล้จะออกรถนี่ คันนี้นะครับ ก็ รอชมนะครับ ไป เดินทาง ครับตอนนี้ก็กำลังจะออกแล้วนี่
เพราะว่าพรุ่งนี้แม่ก็เอาไป
นั่น
เรามาหลวงพ่อวัดหลวงพ่อเพชรก็ต้อง
มีปล่อยปลาด้วยนะ
ใหม่ก็ได้มาไหว้พระ
นี่
ก็ได้
เราก็มาเที่ยวด้านแรกนะครับ
ที่ได้มาร่วมบุญด้วยกัน
ก็
นะก็ได้ชื่นอกชื่นใจนะ
จังหวัดพิจิตรนะครับ วัดท่าหลวงนะครับ
ญาติโยม ได้มาช่วย
แม่เข้ากันเถอะเดี๋ยวค่อยไหว้ใจเย็น
อันนี้วัดอะไรนะพ่อ วัดหลวงพ่อ อ๋อวัดหลวงพ่อเพชรนะครับ พรุ่งนี้ก็วันที่สามสิบเอ็ดแข่งเรือ แต่เรามาวันที่สามสิบนะ แต่เรามาวันที่สามสิบ
วาอาราม
ก็ อดดูไป
สามเณรนี่ก็ต้อง
อ่าอย่าขอวัดไข้
ญาติก็ต้องอาศัยญาติโยมโยมพ่อโยมแม่ นะก็ใน เขตสถานการณ์
เออร่มไม่เอามา
โยมเนี่ยเข้ามาร่วมกองบุญที่เต็นท์นะโยมเนอะ
นั่งหาซื้ออะไรกิน
สามารถทำได้โยมเนี่ยลงศพสะดอกเคราะห์ต่อชะตา
ที่เที่ยวแรกอ่ะ วัดหลวงพ่อเพชรนะครับ
เนี่ยยืนนี่
นี่อุลตร้าแมน
แกมา
ขอถ่ายรูปก่อนนะ นี่นะครับ
น้อย ตามสตางค์สตางค์ต่อชะตาอายุไข ร้าย
ตกใจหมด
พรุ่งนี้เหรองานอ่ะ
ใช่พรุ่งนี้วันที่สามสิบเอ็ด
ในปัจจุบันและในบั้นปลาย
ครับผม ใครมาก็มาอุดหนุนได้นะ อาหารปลานะครับ
ก็ได้อนุโมทนา
แข่งเรือยาววันพรุ่งนี้อดดูเลยโถ่เอ้ย พรุ่งนี้วันสุดท้าย
ช่วยกันในช่วงนี้ วันนี้ก็มีญาติโยมเดินทางกันมาจากหลายจังหวัด นี่ก็เกือบเกือบจะครบทุกภาคนะโยมที่ได้มาร่วมกันสั่งสมบุญกันนี้ก็
โอเคครับเดี๋ยวขอทำบุญกันครับ แล้วก็ ใส่ธูปใส่ เทียนลงไปแล้วนะครับเดี๋ยวเหลือพวกดอกไม้
ถือว่าได้มาช่วยเหลือวัดวาอาราม
โอเคนะครับผม เข้าไปข้างในแต่ถ่ายไม่ได้นะครับ ถ่ายได้แต่รูปนะครับ เดี๋ยวให้รูปมาดูแล้วกันนะ
มาแก้บนใช่ไหมโยมเนี่ย
โอเค
ตอนนี้ก็ หลวงพ่อ
ฉันถ่ายวิดีโออยู่ แล้วฉันถ่ายกัน
ถ่ายตอนแบบไหว้ด้วยนะ
เดี๋ยวจะถวายสังฆทานนะครับ
ได้มาร่วมกองบุญกัน
กันมาลูก
ไป
เร็วไหมลูก ทำไหม
กองบุญ
ถวายสังฆทาน
ถ้าไม่เงินไม่ได้
ไปไปไปนู่นไป เดี๋ยวพี่จะถ่ายรูป
ช่วยช่วย
ทำบุญเรียบร้อย เดี๋ยวออกไปให้ อาหารปลากับอาหารนกดีกว่านะครับ นี่มีทำบุญอะไรพวกนี้ด้วยนะ ก็ใครมาก็มาได้นะครับ ไป ออกไปข้างนอก
สาธารณชนที่ได้เดินทางผ่านมาผ่านไปก็ได้มาร่วมด้วยช่วยกันอันนี้แจกโยมบนลงศพหรือว่าจะมานะเขียนชื่อเขียนนามสกุลก็สามารถเขียนชื่อเขียนนามสกุลได้
อันนี้ไม่ใช่ลงศพลงศพอะแย่วหยอด
นี่ลูกนี่หยิบพระไปที่ลูกนี่เออนั่นแหละไปฝากไว้ เอาไว้บนหิ้งพระหรือว่าจะนำไป นะก็ในส่วนของวัดวาอารามก็
สะท้อนแสง
นะได้มีคณะสายทานศรัทธาญาติโยมโยมได้มา
ไปนู่นดีกว่าไปนู่นไปเมืองสีไฟเลยดีกว่ามันร้อน
ร่วมด้วยช่วยกันได้ในช่วงเวลา
อ๋อโอเค
นะอันนี้ก็แจก
ไปบึงสีไฟอีกนะครับ ไปบึงสีไฟ พร้อมกับจระเข้ นะ ไปที่ต่อไปดีกว่า
แจกญาติโยมได้เดินทางกันมา
เราก็เลี้ยวเข้าไป
แล้ว
นั่นน่ะ ไปกินร้านเจ๊ตุ่มก่อนแล้วค่อยเข้ามากิน
น่ะไกลอะไรมองเห็นเลยนะ
เนี่ยจอดล่มเนี่ย
อืม
เป็นถนน
โล่ง
จอดที่เก่าแล้วจิตที่ว่าเอาไอ้อะไรมัดเปให้พิมพ์มา
แต่ว่าจระเข้สันอ๋อในเนี้ยหรือ
แล้วไม่มีเสื่อเนาะลืมเอาเสื่อมาแล้วปูกินแถวนี้เนาะแม่เนาะ
เออซื้อมานั่งกินเนาะพี่ดาวเนาะ
เออไม่ต้องกินที่ร้าน
ก็มานั่งกินนี่แน่
ใช่ไม่ต้องกินที่ร้านด้วยไม่ต้องคนเยอะด้วย
เขาอ่ะ เออ
ๆเนี่ยโอ้เย็นดีนั่งบนถนนนั่นเลยถนนน่ะ
สู้มากินนั่งกินอย่างนี้ดีกว่าเออ
เราไม่ต้องไปกินร้านเรามากินกันตรงนี้เนี่ย
ใช่
เสือก็มี
กี่นาทีกว่าแล้ว
ถ้าไม่อร่อยก็เทิบคนบอก
นี่ ถึงจังหวัด พิจิตรแล้วก็จระเข้แล้ว เป็นไง
เหมือนจระเข้สตาร์ไปอะ
เห็นจระเข้
โยนโยนไม้เข้าไปด้วยกัน
โอ้ยโยนเข้าไปทำไม
มันวิ่งเลยแหละถ้าเราโยนอะไรเข้าไปมัน
มันไม่เห็นมันไม่เห็นในกรง
เหมือนปลอมเลยอะ
ทุกคน เห็นไหมตัวเบลเลอร์เลย เดี๋ยวเราไปถ่ายข้างในนะครับไปขอกินข้าวก่อน กล้องมันโฟกัส ตัวนี้เคี้ยวอยู่นะฮะ ดูอ่ะตัวเบลเลอร์เลย นี่นะครับกินข้าว
อร่อยกว่านี้ส่งไปให้กล้อง
นี่เนี่ยตำซั่ว
มีไก่ด้วย
เอออ่ะ
หมู
ติกวางก่อน
ถ่ายไป ไม่กินถ่ายไป
นี่ประมาณนี้นะครับ กินข้าวเสร็จเดี๋ยวให้อาหารจระเข้ต่อ
ตำอร่อยนะ
ต้องภาพมาต้องห่วง
อร่อย
อืม
อืม
มันก็ทำอร่อยอ่ะ
ให้เขากินข้าวแล้ว
พี่จิตรเราทำไมไม่ขับรถไปกันนะ
เดี๋ยวจะไปตรงเกาะกลางน้ำนะครับผม
ไม่ได้ยังไง
จระเข้เป็นช็อตสุดท้ายนะ
ขับไปไหนอะ
ไปดูไอ้เข้ก่อนดีกว่าพี่จิตร
เอาดูไอ้เข้ก่อนเหรอ
ดูแล้วก็ไปดู
ไปดูไอ้เข้ก่อนก็ได้ครับ นะ
หยุดลมแล้วเรียบร้อย
เดี๋ยวให้อาหารด้วย
ไปตรงนู้นก่อนพี่จิตรไปตรงนู้นก่อน
อ้าว
เดี๋ยว เดี๋ยวจะไปซื้อกาแฟไม่ต้องเดินตามนะบอกหลานด้วย
อ๋องั้นช่อจระเข้เป็นช็อตสุดท้ายแล้วกันนะ อาหารปลา เออ ไม่มีมั้ง
จัง
ไม่เอา
ปลาไหมคะ
กับตรงนี้นะครับผมให้อาหารปลาใครจะซื้อก็ซื้อได้นะ
อยากให้พูดดังๆ
ปิดแมสดีดิแมสดึงขึ้น
อ่ะ
นี่นะครับ
ก่อนเป็นตรงนั้นเป็นป่า เอาตีเปล่า
เอาพ่อบอกมีอ่ะ
หันมา
ถุงเท่าไหร่
อู้ตัวเบลอเลย
ไปเดินตรงนู้นก่อนจะลึกๆก่อนพออะไร
ยี่สิบ
ไปไปตรงนู้นกันก่อน
ดูนะโอ้โหตัวเบลอเลย
มันลึก
อือหือ
นั่งตรงนู้นนั่งตรงนู้นนั่งตรงนู้น โอ้ปลาตะเพียนก็มีว่ะ
เฮ้ยไป เฮ้ย
ปลาตะเพียนก็มีอ่ะโอ้ตัวนี้ตัวใหญ่อยู่
เฮ้ย น้ำ
ไปครับจะไปฝั่งนู้นนะครับตรงเกาะกลางนู้นนะครับผม นู่นก็เป็นสัญลักษณ์ของที่นี่นะครับ เขากำลังทำนะครับ
มาดูปลาในโหลเนี่ย
อ่ะหนูให้ไว้
ไปไปนู่นกันนะครับ ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติ นี่นะครับ
เนี่ยตรงนี้เยอะเลยอ่ะ
ในโอ้โห บึงสีไฟนะครับใครมาถ่ายรูปก็มาได้ นะ บึงที่สวยนะครับจังหวัดเพชรบูรณ์
นะมาตั้งแต่นั้นเต็มเลยรอยเต็มเลย
โห
เยอะมาก
เนี่ยก็บอกให้มาตรงนี้ไงถึงบอกให้มาตรงนี้
ตกลงไปโดนงับแน่นอน
นี่ตรงนี้เยอะมากเลย ให้ดีหน่อย
ตกนะกันนะ
มันลากไปเลยลากไปกินเลยเนี่ย โอ้ปลาเยอะ
ปลาเต็มเลย
โอ้แม่แม่มาดูทางนี้
จะโยนไปให้ดูดิ ทั้งแผ่นเลยอะ
แผ่นเล็ก
ลองโยนให้ทั้งแผ่นดูมันจะขนาดไหน
พี่เก๋เขาเจอปลาช่อนด้วยว่ะ
มีทุกอย่าง
อืม
ค่อยๆให้ดูค่อย
โอ้น้ำกระเด็น
มันตกไปลากไปเลยเนี่ยลากขาเราไป
ๆมันดึงงับขาคนไปเลยนะ
ดีกว่าเข้าได้หรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวจะพยายามเข้าไปนะครับ
พี่จิตรตรงนี้ก็มี เรียกมาตรงนี้มันก็มาทางนี้แหละ
ฝั่งนี้ก็เยอะ
ฝั่งนู้นเยอะกว่า
ไปเดินเข้าไปไปไปในนู้นนะครับ ว่าเข้าได้หรือเปล่าเราดูนะครับ ก็ อี พี นี้ก็เที่ยวจังหวัดพิจิตรนะครับผมสถานที่ท่องเที่ยวอาจจะไปเที่ยวไม่ครบนะฮะ ก็ขอโทษด้วย เพราะว่ามีเวลาจำกัดนะครับ อาจจะไม่เที่ยวแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย แค่นี้ก็พอแล้วนะครับผม หลวงตาเขาอันนี้นะครับ เข้าได้เปล่า
เปิด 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 เสาร์อาทิตย์
อ๋อ อันดับนี้นะครับ
ได้ไหมได้ไหมก็ได้ไหม
มันเป็นโซ่เข้าได้
ได้
ไม่ต้อง
เข้าประตูโน้นวะ
เป็นโซ่นะไม่ต้องตกใจนะครับนึกว่าประตูข้างใน มันสามารถเข้าได้
โอ้โหถอดรองเท้า
ไม่ต้องถอดครับ สามารถใส่ไปเลย นี่ ปลาจระเข้ ตำนานนะครับ นี่นะครับผม นี่
นี่นี่แล้ว สามสิบหก
เออเข้ามาก็อย่าลืมวัดอุณหภูมิด้วยนะครับเนี่ยแพ้จระเข้สตาร์ไปเลย
ถ่ายรูป นั่งลง แพ้ไปแล้วแพ้ไปไหน
อืม
มาถ่ายรูปกันหน่อย
แพ้แพ้มานั่งนี่
แล้วมาถ่ายรูปกันครับ
เออเดี๋ยวถ่ายรูป
ปลาอะไรอ่ะ
อันนี้ปลาอันนี้นะ อันนู้นเหมือนปลาตายไม่รู้มันนอนหรือเปล่า
น่าซื้อโหลมีกันแล้วเนาะ
นี่ ปลาข้างบนนะครับ
อันนี้ปลาใครอ่ะ
ปลาไหลไฟฟ้า
เอามือจุ่มไปดิ
เออปลาแงะไงที่เขาตามที่กระหนังเลยน่ะ
เฮ้ยกันดู
ปลาไหลหูด
เนี่ยปลาแงะที่เขาที่ไอ้นั่นไอ้นั่นมันตามล่าอยู่ที่เป็นตกเบ็ดปักเบ็ดเอาเอง เฮ้ยน่ากลัวด้วย
กินปลานะ
ำนี่นะฮะ ถ่ายรูปไหม
ได้ยินทักโหลนเท่านั้นนะตั้งไว้ในบ้านโอ้เต็มสวย
วนกลับมาที่เดิม
นี่
วนกลับมา
นี่ก็เป็นตู้ปลานะครับอันนี้ก็จระเข้
ไอ้ปลาสีขาวเต็มเลย
ตัวเลอะเลย เขาสตาร์ฟไว้นะครับ
มีเรือโจรสลัดด้วยอ่ะ
อืม
โอ้ยโอ้ย
นี่ประมาณนี้ ไปอย่าไปเกาะกลางน้ำตรงนี้ นี่ มีเจ้าหน้าที่นะครับ อันนี้ปลา ปลาคูแดง อ่ะฮะอันนี้ปลาปลาอะไรเนี่ยตัวเบลอเลย ปลาแรดปลาแรด ปลาน้ำจืดนะครับอันนี้ อันนี้ปลาอะไรไม่ไม่มีนะ อ๋อนี่ไง มองไม่เห็น นี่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 ให้อาหารปลา โอ้โห ฝั่งนู้นก็มีเหมือนกันนะ แต่ อาหารนกนะครับ ไปเดี๋ยวออกไปข้างนอกเลยดีกว่าพอละแค่นี้และช็อตเด็ดสุดท้ายนี่ครับนั่นก็คือจระเข้
น้องกลับบ้านแล้วเหรอจะกลับบ้านแล้วใช่ไหมมามาเจอพี่พาคุณลากลับบ้านก่อนมานี่มานี่
เดี๋ยวไปดูจระเข้ให้อาหารจระเข้ด้วยนะครับ แต่คนเยอะ
คุณลาลาอยู่เนี่ยเขาจะไปกันแล้ว
ใกล้แบตหมดใกล้แบตใกล้หมดแล้วนะ ประหยัดแบตหน่อย ไม่ต้องซื้อใช่ไหม
เฮ้ยไม่ขึ้นไปโรงเรียนแล้ว
เดี๋ยวไปดูจระเข้เอาแล้วกันนะครับไม่ซื้อนะครับนี่
มาจ้ะ
จระเข้ตัวเบลอเลย
นี่นี่นี่ กันกันเดินนี่
นี่นะครับ
มันเอาแพ้อยู่ในน้ำมัน
นี่นะครับ
เต่าใหญ่
เสียงอะไรอ่ะ ถึงปุกหนึ่งเมื่อกี้นะฮะเสียงจระเข้ ตัวเบลอเลย
อ้วนมาก
นู่นนู่นนู่น ฝั่งนู้นนะครับ ต้องเปลี่ยนแบตหน่อยครับเพราะว่าแบตใกล้หมดแล้ว ไม่มีแบตสำรองด้วย นี่นะครับจระเข้สตาร์ฟ นี่
มาตอนนั้นยังไม่ค่อยเยอะ
จะไปเกาะเนี่ย
นี่ครับ โอ้โหตัวนี้ตัวใหญ่ ตัวนี้ตัวใหญ่ นี่ตัวนี้ด้วยนะครับ ตัวเบลเลอร์เลย นี่นี่นี่ เออฉันจับอยู่ ครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดติดตามกดกระดิ่ง
นอนดูมันทับกัน
เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องผมนะครับ
มันมาสมพันธุ์กันด้วยนะซัน
ก็โอเคครับ ก็เจอครับ